ผ่อนต่อเดือนแค่ 7,000 นะคะสำหรับ Avanza คันนี้นะคะ ไมล์ 50,000 โลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะคะ ตัว Touring นะคะ ตัวนี้ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ มาเจอกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับบ่าย 2:30แต่วันนี้นอกพื้นที่นะคะ วันนี้มะเหมี่ยวเอารถมาให้คุณลูกค้าได้ดูนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Avanza นะคะ อันนี้จะเป็น Avanza ปี 2013 นะคะ ราคาพิเศษด้วยราคาพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ 359,000 บาทเท่านั้น ผ่อนต่อเดือนแค่ 7,000 นะคะสำหรับ Avanza คันนี้นะคะ ไมล์ 50,000 โลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะคะ ตัว Touring นะคะ ตัวนี้คุณจะได้สเกิร์ตจากคันนี้เห็นไหมคะ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตข้างมีหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าตาของ Avanza เขาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นไฟเดิมจากโตโยต้าไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแม็กนะคะล้อจะเป็นล้อแม็กนะคะ ยางคุณยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่นะคะ ไม่มีโล้น ยางไม่มีโล้นแน่นอนเนอะสำหรับคันนี้ ด้านข้างอันนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะคะสีขาวนะคะ มือจับก็เป็นสีขาวนะคะคันนี้ก็มีกันสาดไปให้ลูกค้ากันสาดของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ขอบยางนะคะ ไม่มีเยินเลยนะคะคันนี้สำหรับไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟเดิมเหมือนกันนะคะ ไม่เคยโดนชนหรือว่ากระเตาะอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น นะคะ ส่วนด้านหลังเห็นไหม ตัว Touring ตัวนี้จะได้ชุดแต่งพิเศษเลยนะคะ จากโตโยต้าออกมาเลยนะคะ กล้องหลังนี่เห็นไหมกล้องหลังก็มีด้านหลังเป็นเดิมๆนะคะ โช้คเห็นไหมคะ โช้คยังแน่นหนึบนะคะ ยังฟิตปังเหมือนเดิมเลยนะคะ ด้านหลังก็เดิมหมดไม่มีชนที่สำคัญไปมากกว่านั้นเบาะนะคะ ไม่มีช้ำเลยค่ะ ดูเลยเห็นไหมเบาะแถวที่ 3 คุณสามารถที่จะพับได้เห็นไหมคะ สามารถที่จะพับได้ อันนี้ที่ก็จะคุณสามารถที่จะพับได้สาธิตให้ดูนะคะ นี่ สามารถที่จะพับได้แล้วตัวนี้ ก็สามารถที่จะดันขึ้น เวลาไปต่างจังหวัดเห็นไหมคะ โอ่งโถงโล่งมากคุณสามารถที่จะใช้อะแดปกับอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนิดนึงเนาะคอนโซลหน้าใครเขาเอาคอนโซลหน้ามาเนี่ยด้านหน้าตรงเนี้ยเหมือน พีอูดพวกพีอูดเขาก็ใช้พวกอันนี้นะคะ ใช้วัสดุเหมือนกันนะคะ USB AUX ทุกอย่างมีหมดนะคะ สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยบลูทูธก็มีนะคะบลูทูธทุกอย่างมีหมดนะคะไมล์แท้ 50,000 โลเนอะพวงมาลัยสามารถที่จะกดปุ่มทุกอย่างได้หมดอยู่ตรงนี้คุณไม่ต้องมาเอื้อมกดอะไรเลย ขับไปกดได้เลยนะคะ เพลินๆเพลงอยากดังแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เบาะก็เป็นเบาะเดิมจากป้ายแดง เบาะไม่เคยเอามาเสร็จแล้วก็มานั่งบิ้วหรือว่าเอามาหุ้มใหม่นะคะ ไม่มีนะ ไม่มีเลยนะคะ อันนี้เดิมๆนะคะ เกียร์อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์เข้าได้ปกติ เบรกมือใช้ได้ปกตินะคะ การันตีรถไม่ชนไม่คว่ำแน่นอนนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนก็ไม่เคย ดึงลงมาบิ้วฟอกอะไรทุกอย่างไม่เคยส่วนด้านหลังเบาะหลังเนี่ยค่ะก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหลังเห็นไหมคะจะมีแอร์ราวนะคะแอร์ราวเลยตัวนี้สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเดิมนะ เครื่องไม่เคยเปลี่ยนมา หน้าก็เป็นหน้าเดิม ไม่เคยชนนะคะ นั้นวันนี้นะคะมะเหมี่ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ